รีวิวไฟโซลาร์เซลล์1แถม1ราคา 1,564 บาท
คำนวณดูแล้วตกราคา 782 บาทต่ออัน
ทำไมถึงเลือกโซลาร์เซลล์แบบนี้ ก็เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดไฟ
สิ่งที่ตัดสินใจให้ซื้อเขารับประกัน 30 ปี
โอ้30 ปีเลยเหรอนานมากว่าของแผงโซลาร์เซลล์จะมีปุ่มเปิด หรือมีรีโมทพร้อมฐานให้ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลย ก่อนอื่นเราต้องซื้อท่อ PVC มาแบบนี้ ขนาดความสูงของท่อ PVC จะอยู่ที่ 3 เมตรถึง 5 เมตร สามารถใช้ได้ หลังจากนั้นก็เตรียมอิฐหินปูนทรายผสมให้เข้ากันแบบนี้ยางรถเก่าๆนะคะยางรถเก่าๆหาได้จากรั้วข้างๆบ้าน แล้ววันนี้มีช่างฝีมือดีช่างมีความชำนาญในด้านนี้โดยเฉพาะเลย เขาบอกว่าทำงานช่างมามากกว่า 10 ปีเรื่องแค่นี้สบายมาก หลังจากนั้นเราก็ใช้อิฐหินปูนทรายผสมให้เข้ากันเทลงบนล้อรถแบบนี้ ตั้งไว้ให้ตรงและยึดกับเหล็ก รอจนปูนแห้งก็สามารถนำไปใช้ได้ ไฟเป็นไฟอัตโนมัติสามารถปิดเปิดได้เองช่วงเวลากลางวันและกลางคืนโดยที่เราไม่ต้องมาห่วงเปิดไฟ ลองใช้แล้วใช้ดีปักพิกัดให้แล้ว สั่งในลิงก์ด้านล่างได้เลย